มาพี่น้อง กินหมูจุ่มกันครับผมมื้อนี้ หมอแม่นาค กินภายในครอบครัวนี่ล่ะเฮ็ดกินเองครับผม น้ำซุปแปรว่าต้มเรียบร้อยนะเอ้ย มามามาตั้งเตาให้ตรงตรงเนี่ยเท่า ตรงบ่ โอเคถ้าตรงแล้วก็โอเค มาครับผมมากินน้ำกันกับนี่ ผัก ผักบุ้งตั้งโอ เอ่อวุ้นเส้น นี่ สามชั้น
มันจะแตก
มา ฮะ
ดีจ้าพี่น้อง นี่ มากินน้ำกันจ้าพี่น้อง
จุ่มจุ่ม โรแมนติกป่ะ
เอา
กราบสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มา มากินน้ำกัน
จ้ะ
อากาศมันหนาว จุ่ม กินจุ่มกันครับผม
พอถึง
ถึง จุ่มพอสะดุ้งสะดุ้งนี่แหละ ใส่ผักลงไป
อยากใส่แล้ว
อื้อลืมซื้อโหระพาเนาะ
อืม
เอา นำมันก่อนผัก น้ำจิ้ม
บ่ได้หั่นกระเทียม
ฮะ
บ่ได้หั่นกระเทียม
อืมจิ้มน้ำจิ้ม อืม สุดยอด อืม
ไปหาแล้วบ่
อืม
หมูเจ้าอยู่นี่พ่อบ่ให้เอาขึ้นนะ
จะหลุดไปใส่แล้ว
นี่
เห็นปะ
นี่จ้ะ
อืม โอ้ยบ่แม่น
นี่
<laughs> จิ้มไม่ก็ได้ ใส่กุ้งที่ไรอยากกินกุ้ง ขีบขีบจุ่มเอาพี่น้อง ร้อนๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนครับผมเรียนเชิญครับผม เฮ็ดกินเฮ็ดกิน อยากกินหยังเฮากะรังสรรค์กินหยัง ฮะ นี่นี่นอนเพิ่งตื่น นอนแล้วเด้ไปเที่ยวนึง อือหือ
ใส่หม้อดินแซ่บเนาะ
อืม
จุ่มหม้อดินได้อรรถรส
สุดคำบรรยาย หมูจุ่มเด้อพี่น้อง เอาใส่เส้น นี่นี่กินบ่ลูก
แม่ไปเบิ่งหมอนะแม่จะเข้ากันพอ จับมันไม่ให้แม่จะเข้านะ
ไปต้มน้ำใหม่ไปไว้แกงมื้ออื่น กินร้อนๆ บ้านเฮาก็เริ่มหนาวเข้ามาอีกแล้วพี่น้อง
หนาวมือวะสองมือแล้วนะ
อืม เมื่อเช้านี้เริ่มหนาว รู้สึกว่าหนาวนะ อือหือ
อย่าง
อืม
มันจะ
จับเอา จับเอาเลย
ได้
สุดยอด หมูจุ่มเขาต้องจุ่ม
หายไปแล้ว
สิลงแซ่เลยก็ได้ เห็นนะ
อ๋อติดเสียงแล้วเนาะ
ใส่เส้นลงไป เอาผักลง นี่แหละความสุขพี่น้อง อยากกินหยังเขาก็สร้างสรรค์
เฮ็ดกินติ
เฮ็ดกินครับผม ความสุขเขาก็แค่ กินข้าวนอนหลับ ทำเนี่ยแหละอย่าไปคิดหยังหลาย
อิหยัง
เสียนเสียนมันติดหม้อ แป๊บเดียวสุกเพราะมันร้อน ใส่หม้อดินนี่
หอนเย็นฮ้อน
ฮ้อนเร็ว
ฮ้อนเร็วฮ้อนโดน
อืมฮ้อนเร็วฮ้อนโดน อืม อืม สุดยอด
อย่าอันฟุ้งถึกแม่แม่ไว้
อืม
แม่ยันฟุ้งถึกลูก
อืม
ยันฟุ้งถึกอีหล่า โอ้ยหมูข่อยหายเท่า
ใช่ไหม เทลงใส่เลยเฮ้ย
หืม
เทเอาใส่
เทลงได้ไหม เอาพอ
บ่ต้องบ่ต้องเทลงหลาย
ทีละน้อยเนาะ
อืม จังสูบท่าน ให้เล่นเลย อืม มื้อนี้ก็ไปรดน้ำสวน ทั้งไปเอาบุญพร้อม
บุญพเวทบุญเดือนสี่พี่น้องแม่นบ่
อืม กุ้ง กุ้งใส่หมดเลย อย่างเล็กๆอย่างน้อยๆ น้ำจิ้มอยู่ข้างหลังอันนี้เขา น้ำจิ้มที่เจ้ามัก
นี่ละ
ฮะ
นี่ละ
เดี๋ยว
มันหลายโพด ข่อยอยากกินวุ้นเส้นจังเด้ อื้อหือลูก หือ อืม อืมแม่
ครับเพื่อ ความสุขเล็กๆ
ท่านได้สุขสิ ความสุขเล็กๆท่านได้สุข
สดน้ำจักบาทก่อน
อืม พ่อเห็นเต้าหู้บ่พ่อตักให้แม่นะ
เต้าหู้บ่
อืม
แม่นมันเปียเหมือนหรอบ่
บ่นั่นน่ะนะนะนะ
ใช่
นั่นพ่อ
อืม เอา
ใช่ได้เห็นละ
มาพี่น้อง น้ำซุปเข้มข้นมาก
ใส่ใส่ใส่
โอ้ข่อยสดน้ำเลยเนาะมัน โหบเลย
ต้องแม่เอาใส่น้ำให้
อือหือ
นั่งรอแม่ตรงนี้ก่อน แม่ไปเอาน้ำให้
น้ำซุปโคตรหวาน
เดี๋ยวแม่เอาให้แม่เอาให้แม่เอาให้ลูกแม่เอาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้น้ำเมีย อ๋อไปเอาน้ำไปเอาน้ำลูกไปเอาน้ำแม่มาแล้ว
อ๋อนี่นี่เมื่อลูก
แม่ไม่ได้หนี
มามามาลูกมา นี่แม่มาแล้วแม่มาแล้วลูกแม่มาแล้วมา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 
แม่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 
แม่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 
นอนเพิ่งตื่นเลยกะ พอดีเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดอันนี้ดึกเนี่ยจังหน่อยเพิ่นนอนเพิ่งตื่น เลยงอแงเนี่ยจังหน่อย ขออภัยไปนำเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ อร่อยมาก หมูนิ่มเลย
กินน้ำ พ่อลวกเส้นให้แม่หน่อยนะพ่อ
จ้ะ
เส้นกับผัก
เดี๋ยวผักบุ้ง เกิดเดี๋ยวจะไปเฮ็ดกินอยู่หน้าเลยเก็บผักสดๆตอนนี้ผักบุ้งกำลังแตกเนาะ
พอยัง
เอาเส้นให้แพ้ว่าก่อน
พอยัง พอยังโอ้
ผักลง
ยทำปากอะไรอย่างนั้น พอยัง
อือหือ
พอยัง อ่ะเดี๋ยว
แม่กินกุ้งไหม
กิน
แกะได้ป่ะ เดี๋ยวไปเอาจานมา จะได้แกะแล้ว
พอยัง
สุดยอด
นี่เนี่ยเพิ่นกินน้ำ หัดให้เพิ่นกินอันนี้ไหมพี่น้อง อาจิเพิ่นซื้อมาให้ อาจิซื้อ คุณ อาจิซื้อแก้วน้ำมาให้
อ่ะ
ให้นี่หัดกิน
เดี๋ยวแกะกุ้งให้เดี๋ยวพ่อแกะกุ้งให้
โอ้ยมึงกินมึงกินใส่กล่อง
อืม เริ่มหูเรียง ไห้น้ำ รู้จักไห้น้ำยามมื้อเช้าบ่พาขี่รถนี่ ตื่นขึ้นมานี่ต้องพาขี่รถ อ่ะ กุ้ง
ไปไม่ได้ลูกไปไม่ได้ อันนี้ เดี๋ยวหม้อแม่นาคมันจะคว่ำใส่ น้ำใคร อันนี้น้ำหนู นี่ของหนูนะ ถือเอา ยก ยก เอาเร็ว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 ๆป้าป้านานาจะกินก่อนนะ ป้าป้านานาจะกินก่อนพี่เน่นะ พี่เน่ไม่ได้กินเลยนะ เอายก ยกสิลูก ยก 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 โอ้ หกหมดเลย โอ้โอ้
ค่า ลูกค่าเตามันก็ลำบากเนี่ย
ไปเลย เข้าไปเลย
อืม เขาใส่เตาถ่านสีมันกับบ่ควรพี่น้อง
พ่อกุ้งแม่เอง
ได้ได้เดี๋ยวแกะให้ เอา
จ้ะ ไปแล้ว
อร่อยมาก เราไปเฮ็ดกินเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อหม้อนี้หน่อยนี่ใบบริจาคบาท เนาะทั้งนี่พร้อมเนาะ
จ้ะ
ร้อยกว่าบาทมันว่าเธอ
ร้อยสามสิบบาท
อืม
ซื้อโดนเลยด้วยนะ
อืม ใส่มาหลายปีแล้วเด้
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
ร้อนเด้
ฮ้อนอย่าเพิ่งแกะ กินกัน กินไปมันเย็นกัน มีจากตัว
ไปเขายงเขาใหญ่ก็พกไปได้เด้อ ไปเที่ยว หุงข้าวก็ได้ สารพัดเด้อนี่บ่แม่นธรรมดาต้มแกงอิหยังได้หมด นิสัย
มักจามจิ
อืม เห็นบ่เบิ่งบ่ ว่า
มองแม่นาค
เห็นบ่กุ้ง
มองแม่นาคกับพ่อนาค
กินจังซี่แหละพี่น้อง ความสุขของแต่ละคนเนาะสรรหาเอาอยากกินอะไรกับนี่แหละ โอเคไปก่อนนะแพ่ว่าเนาะ
จ้า
กับขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กัน บ๊ายบายสวัสดีครับ